นี่เป็นภาพของหุ่นกระติบข้าวและก็หุ่นฟางที่หลากหลาย ซึ่งนำมาจัดแสดงไว้ภายในงานมหกรรมหุ่นกระติบข้าวและหุ่นฟางครั้งที่2ภายในงานบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณณที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยกำหนดจัดแสดงในงานมหกรรมหุ่นกระติบข้าวและหุ่นฟางครั้งที่2นี้ ตั้งแต่วันนี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นหุ่นกระติบข้าวและหุ่นฟางที่หลากหลาย อาทิเช่น หุ่นฟาง 12 นักษัตร หุ่นกระติบข้าวยักษ์ หุ่นโรบอท หุ่นผีเสื้อสมุทร หุ่นพระอภัยมณี เงาะป่า หมานิลมังกร ยีราฟ คิงคอง ไดโนเสาร์ และก็อีกหลากหลาย ซึ่งหลายคนที่ได้พบเห็นต่างก็มาถ่ายรูปเก็บความประทับใจในการจัดแสดงหุ่นกระติบข้าวและหุ่นฟางครั้งที่2นี้สำหรับการจัดมหกรรมหุ่นกระติบข้าวและหุ่นฟางครั้งที่2นี้ เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคาม และส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งนอกจากจะมีการจัดแสดงหุ่นกระติบข้าวและหุ่นฟางที่หลากหลายนี้แล้ว ยังมีกิจกรรมอีกหลากหลาย ทั้งการประดับตกแต่งเรื่องของไฟสวยงามอลังการมากกว่า 10,000 ดวงในยามค่ำคืน นอกจากนี้ยังจะได้สนุกสนานกับการแสดงหมอลำหุ่นกระติบข้าวในทุกวัน 3 เวที ภายในงานบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคามในครั้งนี้ด้วย สำหรับประชาชนที่สนใจเข้าเยี่ยมชมหุ่นกระติบข้าวและหุ่นฟางที่หลากหลายนี้ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ที่มหกรรมหุ่นกระติบข้าวและหุ่นฟางครั้งที่2ภายในงานบุญเบิกฟ้าและกาชาดจังหวัดมหาสารคามณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ